จะติดตามกันต่อกัน DVD นะคะ AJ นะครับ ขึ้นเดินตัดคาราโอเกะหน่อยนะคะสติดวงสว่างลูกพุ่มพืชนาคองครับ กำลังอ่านอยู่นะครับ ซึ่ง ตอนเลือดออกลิขสิทธิ์นี้นะครับ YouTube นะครับ ต่อไป DVD อยากขอบอกว่ารักครับ VCD VVD VCD แล้วเป็นลิขสิทธิ์ไม่ใช่ตอนนี้ไม่เป็นไร
ซีดีเถื่อนผมก๊อปแผ่นแต่ผมมีการศึกษาโรงเรียนสอนมาต้นทุน 4 บาทแค่นี้
ดูได้นะครับ ซึ่ง ราคา 4 บาทของ
ก็รีบมาขาย ต้องแผ่นหลายร้อยด้วยแล้วผมจะจ่ายเงินกว่าทำไมล่ะครับ
จางสสินดูกัญญาคอยคันทิศของลิขสิทธิ์ที่หมดหายนะครับ
ที่ไทยเนี่ยเขาให้ขายผลงานข้างในไงจ๊ะถ้า4 บาทเนี่ยซื้อได้แต่ซีดีเปล่านะ
จากการนัดแต่
แต่ผมก๊อป
15 ล้านบาทนะครับ
ไม่ได้ปั๊มขาย
ผิดกฎหมายนะครับแจกเพื่อนแจกเพื่อน
แต่ถ้ามีน้ำใจขโมยของไปแจกเพื่อนเนี่ย
ผิดกฎหมายนะครับไม่ต้องซื้อ
เอาไหมจ๊ะ ซีดีเขาขายไม่ได้มีไว้แจก
ใน CVD ก็ขายนะครับ
มันไม่ผิดขนาดนั้นหรอกครับ
ขอไปครับ
ผิดกฎหมายนะคะ ทำซ้ำเพื่อ
ขอไปนิดนึง EVS ติดลิขสิทธิ์ แล้วก็
ผมใช้ซีดีเถื่อน ผมก๊อป มีการศึกษาสอนมาต้นทุน4
ซึ่ง
บาทแค่เนี้ย
สินค้า
แล้วรีบมาขายเป็นร้อยต้องแผ่นหลายร้อยด้วยแล้วผมจะจ่ายเงินก่อนทำไมล่ะครับ
นะคะซึ่งกระกักแจนะคะ ซึ่งคันสังกระจากแก่ 15 27 28 29 30 31 39 70เพิ่งซื้อ
ที่ไทยเนี่ยเขาให้ขายผลงานข้างในไงจ๊ะถ้า4 บาทเนี่ยซื้อได้แต่ซีดีเปล่านะ
ราคาจากไม่ใช่ขอไปนิดนึงนะคะ
ผมก๊อปแผ่นขายเพื่อนแจกเพื่อน
ครับพอ
เพื่อนเนี่ยตำรวจเขาจะจับเอานะจ๊ะ
108,000 บาทนะครับ
ซีดีเขาขายไม่ได้มีไว้แจกจ้ะ
181,000 ขออภัยนิดนึง
มันไม่ผิดขนาดนั้นหรอก
โทษปรับ 20,000 ถึง
จะ
200,000 บาทถ้าทำให้การค้าโทษจำคุกตั้งแต่
22,000 บาทจังคะใช้ยุงกระโดด6 เดือนถึง4 ปี
6 เดือนถึง 4 ปี หรือปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 800,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะจ๊ะ
108,000 บาทฉะนั้นเนื่องจากมันก็
ปฏิวัติความคิด ละเมิดลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
ผิดกฎหมาย
ที่กฎหมาย แผ่นนี้ VS นะคะ17 ปี แผ่นต่อไป DVD แมดแมน ดูได้แน่นอน คืน ซึ่งลิขสิทธิ์นี้เอาด้วยครับ ข้อการใส่สักคือครับ สุดท้าย DVD คุณชาย เอ็นตอนนะครับหน่อยครับ ซึ่งละครมาครนาแทนช่องวัน31มาแต่วันที่ 12-15 เมษายนนี้นะคะเวลา วันที่ 12 14:10 น.วันที่ 13 14 13:15 น.วันที่ 15 10 นาฬิกานะครับทางช่องวัน31ก็สวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ